มีเพลงหนึ่งในชุดนี้ที่เท่มากเลยคือคิดเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
ขึ้นมาก็เท่แล้วเป็นเป็น riff หน่อยแล้วก็แบบในเพลงมีลายแบบ guitar ที่บอกว่ามีความเป็น
เติร์ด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 อืม
twenty-five hours คือเล่นเป็นเหมือนเป็นลายวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาเป็นยังไงครับมันจะเป็น riff ใช่ไหม
อืม
อ่าไม่ได้เล่นเป็น
ประมาณนี้
power chord ด้วยเล่น single note เลย
ใช่เล่นไปพร้อมเบสเบสพี่บังเป็น
unison
unison กันครับ
อ่า ทำไมถึงไม่เล่น power chord ทำไมถึงเล่น single note เพราะว่าผมเชื่อว่าผมตอนแกะแรกๆหรือหลายๆคนก็จะรู้สึกว่ามันควรจะเป็นแบบ
อืมอืมอืม อ่า คือ Twenty Five จะไม่ค่อยมี power chord
อืม
ถ้าจะมีก็จะเป็นแบบ คู่สามแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าคือไม่เล่น power chord ใช่ไหม
ใช่คือแบบ
เพราะว่าเสียงมัน
ไป
power chord มันให้เสียงแบบหนึ่งเนาะ เล่น single note มันอ่า
มันจะทั่วไปมันจะทั่วไปมากกว่าผมว่า มัน
single note เสียงมันก็จะชัดกว่า power chord ด้วยถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
มันเหมือนเล่นโน้ตนั้นเนื้อเนื้ออะไรเพลงนี้คีย์
ใช่ครับ
E เนาะแต่ว่าขึ้นมาเป็นเหมือนแบบที่ปูเล่นเมื่อกี้อะไรมา
ครับผม
A ใช่ไหม A กับ B C กับห้า แล้วก็สามหกนี่ก็คอร์ดสูตรใช่ไหมสี่ห้าสามหก
สูตร อืมใช่ใช่ ใช่เลยใช่เลย
เออเขาเรียกอะไร funny progression แต่งเมื่อไหร่ดังเมื่อนั้นใช่ไหมครับแต่ข้อจำกัดก็คือในเมื่อทุกคนเอาไปแต่งอะพอเรามาใช้แต่งไงให้มันแตกต่าง
อ่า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  ใช่ใช่ใช่ อ่าให้มันแตกต่าง
อันนี้ก็ยากเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือ intro แล้วก็ไอ้ลาย riff intro เนี่ยก็อยู่ในท่อน pre เหมือนกันทำในคอร์ดชุดเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ลายที่น่าสนใจกันอยู่ในท่อนท่อน hook ครับท่อนคอรัสอ่ะเดี๋ยวปูลองเล่นให้ดูหน่อย
อืม ประมาณนี้อืม
อ่ามันมีลายแบบเหมือนวิ่งวิ่ง
เป็นแบบเหมือนแมงวีแมงวันจะสวนๆอยู่
เออแต่มันเท่นะแล้วมันวิ่งลายพวกนี้มันเป็นเหมือนผมรู้สึกว่าถ้าเป็น guitar ปกติก็จะไม่ค่อยเล่นลายอะไรแบบนี้มันจะเหมือนเป็นลายเหมือนซินกดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเพลงทั่วไปอ่ะ
<laughs> อืม มัน มันจะมาจากแบบ บางทีอะทำเพลงกันอะ
ฮะ
จะมีคนสักคนอย่างอย่างแหลมกับโฟเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องเมโลดี้
อ่า
บางทีก็ฮัมขึ้นมา ประมาณนี้ไหม
อ่า
เอ้ยฟังแล้วเออมันจะเริ่มจากอย่างนั้นส่วนใหญ่อะแบบ
อืม
ความที่เป็น
อืม
feel
อืม
feel ที่แบบสามารถร้องอะไรที่มันเตะหูได้อย่างเงี้ย
อ่าก็คือคิดเป็นเสียงก่อนเลย
ใช่เป็นเสียงมาก่อนเลยครับ
อ่า อ่าแต่ที่เรามองในแง่ของทฤษฎีอย่างเงี้ยมันไอเสียงเตะหูแบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมี tension ใช่ไหม
อืมอืมอืม ใช่
อ่าคอร์ดบนคอร์ด A ปูเล่นเลย
เนี่ยอ๋อมาเลย major seven ก่อนเลย
อ่าตัวเจ็ด
ตัวเจ็ดก่อนเลย
อืม มาเลยแล้วก็ไปไหนต่อครับนี่นี่ก็ตัวเก้า
ตัวเก้าอ่า
ฮะ tension ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยใช่
เออ อันนี้มาลงตัวตัวห้าของ B ใช่ไหมครับ
อ่าตัวใช่ใช่
ก็คือมันต้อง resolve นะมี tension มาเออ
ใช่ เน เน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 
อ่าอันนี้ก็คือมาลงตรงคอร์ด B ไม่มี tension เป็นตัวห้ากับตัวหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
เราก็เห็นไอเดียว่ามี tension ขึ้นมาก่อนเตะหูแล้วเลยต้องกลับนะเพราะถ้าเตะไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนจะปิด
อืม เอ
หลอนเกินใช่ไหมครับอ่างั้นบนสองคอร์ดแรกขออีกทีครับเป็น
อใช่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  อ้าวว้าว
อ่าแล้วไปไหนต่อครับ
แล้วก็ ซ้
โน้ตเดิม โอเคบนคอร์ด G sharp minor เนี่ยก็ไม่มีอะไรตัวตัว เหมือนเดิมถูกไหมครับ
ำใช่
ไอ้นี่เป็น F sharp เป็นตัวเจ็ดอ่า G sharp minor เจ็ด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาตัว B ก็คือตัวสาม
อือฮึ
แล้วบนคอร์ด C sharp ล่ะครับ ก็ไม่ ลง root ใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
เพราะ tension มาแค่เฉพาะเปิดหัวเปิดหัวแบบเฮ้ยอะไรวะ
ใช่ เหมือนแบบ
อ่าแล้วก็พาทัวร์พาพากลับเข้าบ้าน
อ่าไม่งั้น ไม่งั้นมันจะหลอน
หลอนเกินนะครับอันนี้ก็คือไอเดียการคิดพวกลายที่เป็นเมโลดี้วิ่งวิ่งอยู่ใน
<laughs> หลอนเกินครับ ใช่ใช่
อยู่ในเขาเรียกว่าท่อนที่มันเราเราไม่ต้องเล่นเป็น power chord อย่างเดียวก็ได้เนาะในท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้รวมถึงการแต่งเพลงแบบสมมุติว่าเรามีอยากได้ท่อนฮุกแบบ
อืม
เตะหูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เอา tension ขึ้นมาได้เลยแต่อย่างที่เห็นว่ามันต้อง
ดีครับใช่
resolve นะกลับเข้าหาคอร์ดโทนไม่งั้นจะหลอนเกิน
ใช่ต้องใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็ไอ้เมโลดี้ตัวเนี้ยก็จะอยู่ในท่อนโซโล่เล่นคล้ายๆกันแต่คนละ
คล้ายๆกันครับ
octave เดี๋ยวก่อนไปท่อนโซโล่ก่อนโซโล่มันมีท่อน unison
อ่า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 ใช่
ใช่ไหมท่อนนั้นเล่นเป็นไงครับ อ่าก็จะมีเหมือนแบบเหมือนอะไรที่ซ้ำกันเป็น motif ที่ซ้ำกันแต่เปลี่ยนข้างหลัง
อืม ใช่ ใช่ เปลี่ยนแค่โน้ตสลับกันอะไรเงี้ยใช่
ข้างหลังใช่ไหมครับรวมๆมันอยู่บน C sharp minor เนาะ
ใช่คือเหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยตอนคิดกันอะ
ใช่ไหมแล้วก็ ฮะ
เตอเดอเดอเตอเตอเตออันแรกครับป่ะเตอเดอเดอเตอเดอเดออันที่สองเนี่ยแบบเอาไงกันดีวะไปไม่ถูก
อ่า <laughs> อ่า
ก็เลยอ่าเตอเตออะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อ่ามันก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมมันเหมือนแบบ
ใช่ เตอเตอ
ไป ก่อนแล้ว
ใช่ อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อ่ามันก็ฟังเท่ดีคือง่ายแต่ว่าเท่ใช่ไหมแต่รวมๆมันอยู่บนคอร์ด
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
C sharp minor เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ก็เล่นเหมือนหนึ่งกับเจ็ดอะ
ใช่ใช่
แต่ตอนคิดก็น่าจะคิดเป็นเสียง
เป็นเสียง
อืมแล้วก็ อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จะเข้าท่อนโซโล่ที่บอกว่าโซโล่ที่เป็นเมโลดี้เดียวกับลายที่วิ่งอยู่ตรงบนท่อนคอรัสใช่ไหมอ่ะปูลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่าคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันครับผม
อ่าก็จะแบบเมโลดี้เหมือนเดิมหมดเลยใช่ไหมโน้ตซ้ำเหมือนเดิมแต่จัดเรียงใหม่นิดหน่อยให้มันมีเหมือนหางเสียงหัวเสียงที่แบบ
อ่า ใช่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  จัดเรียงใหม่ ใช่ครับ
ยาวสั้นไม่เท่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วเล่น octave ที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอเดียก็คือเอาไอ้ลายนั่นแหละมาขยาย
ใช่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  ใช่ใช่ ใช่เหมือนเรามาขยายมัน
อ่ามาขยายใหม่โอเค
ครับ